นี่ย้ายของออกจากครัวนะคะ เราจะทำความสะอาดกันค่ะวันนี้ ครัวเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหลังน้อยหลังนี้นะ เราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ทำความสะอาด
ก็คือนี้เลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำวนไปนะคะ เช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะ นี่คือชีวิต เป็นหลวงพ่อเป็นบาทหลวงในโบสถ์นะคะ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตนะคะ จากการเสียชีวิตนี่ก็แบบ เนาะเป็นข่าวเป็นหลวงพ่อเป็นบาทหลวงในโบสถ์นะคะ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตนะคะ จากการเสียชีวิตนี่ก็แบบ เนาะเป็นข่าวก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วครัวสะอาดแล้วไปต่อค่ะแล้วก็ต้นไม้นะคะ แล้วก็ โดนต้นไม้เนี่ยค่ะทับแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นข่าวดังเลยค่ะ เพราะว่า เป็นที่รู้จักก็คือนี้เลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำวนไปนะคะ เช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะ นี่คือชีวิตไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลย
เสร็จแล้ว
ก็คือนี้เลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำวนไปนะคะ เช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะ นี่คือชีวิต
นี่ย้ายของออกจากครัวนะคะ เราจะทำความสะอาดกันค่ะวันนี้ ครัวเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหลังน้อยหลังนี้นะ เราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ทำความสะอาด
ดังทั่วเมืองเลยนะคะว่า คือบาทหลวงท่านนี้ได้ขึ้นไปตัดจะมองดูบ้านนี้นะคะ ซึ่ง เนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในชีวิตของคนเรามันไม่ประมาณ 50-60 ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านหลังเก่ามากนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนคนที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็น President หรือว่าเป็น ในเสาร์อาทิตย์ของฉันวันหยุดของฉันก็มีอย่างนี้ละค่ะวนเวียนไปนะคะ อันนี้ก็คือแค่ทำครัวเด้อยังไม่รวมถึงก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วครัวสะอาดแล้วไปต่อค่ะเราก็เลยนะคะ เป็นคนเป็นโรคจิตค่ะ ไม่ชอบเห็นบ้านรกนะคะ นี่เลยค่ะ อีแม่หัวฟู โอ้ย ชีวิต bye bye ไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลย
เสร็จแล้ว
สงบดีนะคะ ไม่เคยเจออะไรที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาประมาณ 50-60 ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านหลังเก่ามากนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนคนที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็น President หรือว่าเป็น เลยนะคะ เป็นคนเป็นโรคจิตค่ะ ไม่ชอบเห็นบ้านรกนะคะ นี่เลยค่ะ อีแม่หัวฟู โอ้ย ชีวิต บ๊ายบาย ดังทั่วเมืองเลยนะคะว่า คือบาทหลวงท่านนี้ได้ขึ้นไปตัดก็คือนี้เลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำวนไปนะคะ เช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะ นี่คือชีวิตต้นไม้นะคะ แล้วก็โดนต้นไม้เนี่ยค่ะทับแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นข่าวดังเลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่รู้จักไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลยรู้วันพรุ่งนี้วันนี้
เสร็จแล้ว
เราก็มีชีวิตอยู่แค่วันนี้นะคะ ก็ไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลยเป็นหลวงพ่อเป็นบาทหลวงในโบสถ์นะคะ
เสร็จแล้ว
ซึ่งเขาได้เสียชีวิตนะคะ จากการเสียชีวิตนี่ก็แบบ เนาะเป็นข่าวเราไม่รู้ว่า เราจะไปเมื่อไหร่นะก็ เนาะไอ้ที่บรรยายมานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยนะที่ฉันทำงานค่ะวันเสาร์ดิฉัน ดูดฝุ่นห้องอื่นเด้อซักพงซักผ้าทำกับข้าวโอ้ยจุกกระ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 จิกนะชีวิตแม่บ้านในต่างแดนก็เอามาเล่าให้ฟังในเสาร์อาทิตย์ของฉันวันหยุดของฉันก็มีอย่างนี้ละค่ะวนเวียนไปนะคะ อันนี้ก็คือแค่ทำครัวเด้อยังไม่รวมถึง
มากันเลย
บ้านที่ดาอาศัยอยู่นี่ก็เป็นเราไม่รู้ว่า เราจะไปเมื่อไหร่นะก็ เนาะไอ้ที่บรรยายมานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยนะที่ฉันทำงานค่ะวันเสาร์ดิฉัน สงบดีนะคะ ไม่เคยเจออะไรที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาก็
มากันเลย
บ้านที่ดาอาศัยอยู่นี่ก็เป็นประ
มากันเลย
บ้านที่ดาอาศัยอยู่นี่ก็เป็นในเสาร์อาทิตย์ของฉันวันหยุดของฉันก็มีอย่างนี้ละค่ะวนเวียนไปนะคะ อันนี้ก็คือแค่ทำครัวเด้อยังไม่รวมถึงดูดฝุ่นห้องอื่นเด้อซักพงซักผ้าทำกับข้าวโอ้ยจุกกระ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 จิกนะชีวิตแม่บ้านในต่างแดนก็เอามาเล่าให้ฟัง ทั่วไปนะคะ เป็นที่รู้จักของเมืองนี้นะคะ ซึ่งท่านเป็นหลวงพ่อในโบสถ์นะคะ แต่ก็นะคะ ตั้งแต่อยู่มาก็บ้านนี้ก็สงบดีนะคะ ไม่เคยเจออะไรที่ ที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาก็ทั่วไปนะคะ เป็นที่รู้จักของเมืองนี้นะคะ ซึ่งท่านเป็นหลวงพ่อในโบสถ์นะคะ แต่ก็นะคะ ตั้งแต่อยู่มาก็บ้านนี้ก็ไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลยดังทั่วเมืองเลยนะคะว่า
เสร็จแล้ว
คือบาทหลวงท่านนี้ได้ขึ้นไปตัดไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะ จะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลย
เสร็จแล้ว นี่ย้ายของออกจากครัวนะคะ เราจะทำความสะอาดกันค่ะวันนี้ ครัวเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหลังน้อยหลังนี้นะ เราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ทำความสะอาด
ประมาณ 50-60 ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านหลังเก่ามากนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนคนที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็น president หรือว่าเป็น จะมองดูบ้านนี้นะคะ ซึ่ง เนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในชีวิตของคนเรามันไม่ ทั่วไปนะคะ เป็นที่รู้จักของเมืองนี้นะคะ ซึ่งท่านเป็นหลวงพ่อในโบสถ์นะคะ แต่ก็นะคะ ตั้งแต่อยู่มาก็บ้านนี้ก็เลยนะคะ เป็นคนเป็นโรคจิตค่ะ ไม่ชอบเห็นบ้านรกนะคะ นี่เลยค่ะ อีแม่หัวฟู โอ้ย ชีวิต bye bye เราไม่รู้ว่า เราจะไปเมื่อไหร่นะคะ ก็ เนาะ ไอ้ที่บรรยายมานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยนะ ที่ฉันทำงานค่ะวันเสาร์ดิฉัน ในเสาร์อาทิตย์ของฉันวันหยุดของฉันก็มีอย่างนี้ละค่ะ วนเวียนไปนะคะ อันนี้ก็คือแค่ทำครัวเด้อ ยังไม่รวมถึงก็คือนี้เลยค่ะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ ทำวนไปนะคะ เช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะ นี่คือชีวิตประมาณ 50-60 ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านหลังเก่ามากนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนคนที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็น president หรือว่าเป็น สงบดีนะคะ ไม่เคยเจออะไรที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาก็สงบดีนะคะ ไม่เคยเจออะไรที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ซึ่งคนผ่านไปผ่านมาก็ต้นไม้นะคะ แล้วก็ โดนต้นไม้เนี่ยค่ะทับแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นข่าวดังเลยค่ะ เพราะว่า เป็นที่รู้จักทั่วไปนะคะ เป็นที่รู้จักของเมืองนี้นะคะ ซึ่งท่านเป็นหลวงพ่อในโบสถ์นะคะ แต่ก็นะคะ ตั้งแต่อยู่มาก็บ้านนี้ก็เราไม่รู้ว่า เราจะไปเมื่อไหร่นะคะ ก็ เนาะ ไอ้ที่บรรยายมานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยนะ ที่ฉันทำงานค่ะวันเสาร์ดิฉัน
อืม นี่ย้ายของออกจากครัวนะคะเราจะทำความสะอาดกันค่ะวันนี้ ครัวเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหลังน้อยหลังนี้นะ เราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ทำความสะอาด
ก็คือนี้เลยค่ะทำความสะอาดบ้านนะคะทำวนไปนะคะเช็ดเช็ดถูถูปัดปัดกวาดกวาดนะคะนี่คือชีวิตไปที่อื่นต่อในห้องรับแขกนะคะจะต้องไปดูดฝุ่นไปจัดนู่นจัดนี่อีกนะคะเพราะว่าฝุ่นเยอะเลยในเสาร์อาทิตย์ของฉันวันหยุดของฉันก็มีอย่างนี้ละค่ะวนเวียนไปนะคะอันนี้ก็คือแค่ทำครัวเด้อยังไม่รวมถึงเราไม่รู้ว่า
เสร็จแล้ว
เราจะไปเมื่อไหร่นะก็ เนาะไอ้ที่บรรยายมานี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยนะดิฉันทำงานค่ะวันเสาร์ดิฉัน
นี่ย้ายของออกจากครัวนะคะเราจะทำความสะอาดกันค่ะวันนี้ ครัวเก่าๆบ้านหลังเก่าๆหลังน้อยหลังนี้นะ เราก็ต้องดูแลกันไปนะคะ ทำความสะอาด
สงบดีนะคะไม่เคยเจออะไรที่แปลกนะคะ <laughs> ไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไร